ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่สยามค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาดูหนัง รอบพิเศษนะคะ เป็น JUJUTSU KAISEN ภาคศูนย์ค่ะ ก็จะเป็นของวันที่ 15-19 มิถุนายนนะคะ เป็นรอบของภาคพิเศษแล้วก็จะเปิดให้ชมได้ปกตินะคะ วันที่ 23 เป็นต้นไปค่ะ รอบที่เรามาดูนะคะ ก็จะเป็นวันที่ 19 ซึ่งเป็นวันสุดท้ายพอดีนะคะ เวลาก็ประมาณ 11:30 น.นั่นเอง แล้วก็ตัวแพ็กเกจที่เราซื้อนะคะ ก็จะเป็นแบบว่า full package 6 คน ราคา 4,500 นะคะ เขาก็จะมีตั๋วหนังให้ แล้วก็แฟ้ม แล้วก็ standee แล้วก็ photobook นะคะ เอ้ย ใช่หรือเปล่าเลยว่า <laughs> เป็นรูปอะค่ะ ใช่ แจกให้ อันนี้ขนาดแค่รอบเช้านะ แบบ 11:30 อะคนเยอะมากทุกคน ตอนนี้เราก็ได้บัตรมาแล้วนะคะ เป็นตั๋วหนัง คือของเราจะได้เป็นบัตรแพนด้า ซึ่งของแถมอื่นๆนะเราก็ให้เพื่อนของเราไปนะคะ เพราะว่ามันเป็นแพ็กเกจแบบ6 คนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ตอนนี้เรามาถึงหน้างานของนิทรรศการแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปชมบรรยากาศภายในงานที่เขาแบบให้เปิดโอเพนให้มาดูได้ค่ะ ซึ่งในงานก็จะมีแบบเล่นเกมด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดเล่นเกมค่ะ ก็คือให้ลงทะเบียนก่อนเล่นกิจกรรมเนาะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบป้ายโปสเตอร์ ของนักเรียนชั้นปี 1ในภาคสูงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเล่นเกมเหมือนกันนะคะ ก็คือจะให้หมุนวงกต ดูว่าคือจะได้อะไรอะไรบ้าง นี่เราได้แพนด้า ตรงนี้ก็จะเป็น photobook นะคะ แต่ละรูปในเรื่อง ก็คือจะมีหลากหลายรูปมาก ตรงโซนนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศตรวจสอบของห้องขังนะคะ ที่ยูตะโดนอาจารย์โกโจสอบ แล้วก็นี่นะคะเป็นจุดสุดท้ายก็คือเขาว่าจะให้เขียน message ลงในบอร์ด เดี๋ยวเราจะพามาดูกันนะคะว่าแต่ละคนเขาเขียนอะไรลงไปบ้าง นี่ขนาดใหญ่มาก
อ้าวหายแล้วอยู่ไหนล่ะ
เฮ้ย นี่ดู มีคนวาดรูปด้วย เห็นไหม หลากหลายมาก มีคนวาดรูปอาจารย์โกโจด้วยดิ <laughs> อันนี้ยูตะหรือเปล่า ดูนี่ยูตะแบบหน้าเหวอ รุ่นพี่แพนด้า ของเรา มีอาจารย์โกโจแบบนี้ด้วย
ตะกับยูตะโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเรามาแต่งงานกัน สัญญาเลยนะ
ครับ โรงเรียนไสยเวทจะรับโอคุสึยูตะเข้าเรียนครับ ผมน่ะไม่ไหวหรอก
โอคตสึถามจริงเถอะนายมาทำอะไร ที่โรงเรียนสายเวทกันแน่
ผมน่ะ อยากมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น อยากเป็นที่ต้องการของใครสักคน อยากได้ความมั่นใจว่ามันดีแล้วที่ยังมีชีวิต
สู้ๆนะ ยูตะ
ผมจะคลายคำสาปของริกาจังที่โรงเรียนไสยเวทให้ได้เลย มันนี่ริกา
ตอนนี้เราก็ดูจบแล้วนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบประทับใจมาก แบบมากๆเลยสนุกมากทุกคน ถ้าใครที่แบบเคยอ่านมังงะของ JujutsuKaisen ภาคศูนย์มาก่อนนะก็จะรู้แล้วว่ามันก็สนุกในระดับหนึ่ง แต่พอมาดูเป็นภาคอนิเมะอะคือแบบสนุกมาก เอฟเฟกต์อลังการที่สุด แล้วก็คือเราอะมาดูรอบพิเศษ ซึ่งเป็นวันเนี้ยเป็นวันสุดท้ายของรอบพิเศษที่เขาจัดขึ้น แล้วอีกอย่างนะก็คือแบบว่าคนเยอะมากนี่ขนาดแบบรอบประมาณ 11 โมงครึ่งอะคือแบบทุกคนเยอะมาก คนเยอะมากจริงๆ แล้วก็บรรยากาศภายในงานอะอาจจะแบบไม่ค่อยมีอะไร เอ้ยไม่ใช่ดิไม่ค่อยมีอะไรที่ใหญ่ละมันจะมีนิทรรศการที่เขาจัดขึ้น นั่นแหละเราก็พาทุกคนไปเยี่ยมชมนิดนึงเนาะแล้วทีนี้คือแบบว่าคนเยอะมากอาจจะเก็บมาได้ไม่หมด แล้วที่สำคัญนะก็คือ vlog เนี้ยเป็นแบบ vlog สั้นๆซึ่งมันก็ไม่มีอะไรมากเนาะใน vlog เราก็จะพามาชมนิทรรศการนิดหน่อยแล้วก็ที่ ยังไงเดียในตัวหนังเราก็ถ่ายไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมแต่ที่สำคัญนะคะคือ end credit ของเขาอะ มี spoil ให้เหมือนว่าซีซั่น2อะที่เขาจะ ปีหน้าประมาณเนี้ย เป็นภาคของ ชิบูย่าเนาะศึกชิบูย่าอะไรสักอย่างนั่นแหละนั่นแหละทุกคนต้องลองไปติดตามดูนะคะแล้ววันนี้ก็คือจบแล้วไม่มีแล้ว